กราบสวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสเกม Free Fire นะครับเซิร์ฟอินโดนะครับ ไปดูข้างในกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเซิร์ฟอินโดนะครับ เข้าไปดูตัวละครก่อนก็ได้ครับ ครับตัวละครก็จะมีแค่นี้ครับไม่เยอะครับ เพราะผมเพิ่งปั้นนะครับ แล้วก็ชุดก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับรหัสเนี้ยเข้าไปดูในเครื่องอาวุธกันเลยนะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากมีถาวรไม่มีอะไรมากครับนี่ก็มีถาวรครับนี่ก็ถาวรครับอย่างถาวรนี่ก็ถาวรครับ นี่ครับลูกซอง มีแค่นี้นะครับ นี่นะครับท่าทางก็จะมีท่านี้ท่าเดียวนะครับ ถ้าผู้ติดตามขึ้นห้า ห้าสิบคนผมจะแจกรหัสนี้นะครับท่านผู้ชม เอาดิใครอยากได้ก็ผู้ติดตามถึงห้าสิบคนนะครับผม เจอกันครับสวัสดีครับ